ในเวอร์ชั่น 4783 นะครับ ตรงขวามือที่ผมได้เอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ได้มีการเพิ่มตัว PR ตัวใหม่มานะครับ ก็คือตัว PR ตัวนี้นะครับ ตัว PR A32 CRC ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะสนับสนุนเกม Monster Hunter XX นะครับ แล้วก็ Monster Hunter Generation นะครับ แล้วก็เกม Ni no Kuni ด้วย แต่ว่ามันยังขาดบริการบางอย่างที่ทำให้เกมล่มอยู่นะครับ เช่นเดียวกันกับตัว Monster Hunter นะครับ ยังขาดบริการบางอย่าง แต่ว่ามันสามารถบูตได้แล้วนะครับ ในเวอร์ชั่นล่าสุดตัวนี้เลยนะครับ เวอร์ชัน 4783 นะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ส่วนตัวเกมนะครับ ถ้ามันมีตัวเกมมาเดี๋ยวผมจะอัปเดตไว้ในช่อง Discord ละกัน ในส่วนของวิธีรับไฟล์เกมตรงนี้นะครับ ถ้ามีมาเดี๋ยวผมจะอัปเดตในส่วนนี้นะกันนะ เพื่อนๆสามารถหาดาวน์โหลดได้ที่อินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะฮะ ส่วนเกมนี้นะครับ มันจำเป็นต้องใช้ไฟล์ save ในการเล่นด้วยนะครับ ทั้ง 2 เกมเลยทั้ง2เวอร์ชันเลยทั้ง XX แล้วก็ Generation ตัวนี้นะฮะ ถ้าใครไม่มีสามารถมาขอหลังไมค์ที่ Discord ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะถ้าเพื่อนๆมีเกมXX เวอร์ชันMonster X XX ตรงนี้ใน Nintendo Switch ของท่านแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ dump ไฟล์ save ของเพื่อนๆเอามาเล่นกับตัว Ryuji ได้เลยนะครับ วิธีลง save ก็กดคลิกขวานะครับ กด Open User Save ตรงนี้นะฮะแล้วก็ save มันมาวางแค่นั้นเองนะครับ ผมต้องย้ำนะครับว่าเกมนี้มันจำเป็นต้องใช้ save ในการเล่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ save นะถ้าเพื่อนๆเข้าปกตินะมันก็สามารถเข้าได้ แต่ว่ามันจะติดในหน้าตั้งชื่อตัวละครหน้าแรกเลยนะฮะ ก็คือมันจำเป็นต้องใช้ตัว PR Software Keyboard นะครับ ในการตั้งชื่อตัวละครนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่มีในปัจจุบันนะฮะ ก็มันก็สามารถบูตได้ผ่าน save เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบูตเข้าไปให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัว Monster Hunter XX ตัวนี้นะฮะ รอมันสักครู่นะฮะเราจะเปิดหน้าคอนโซลมาดูก็ได้นะครับ ว่ามันรันยังไงอะไรอย่างนี้ ก็รอมันรันไปเรื่อยๆนะฮะ รอจนกว่ามันจะบูตเข้ามาในหน้าเมนูเกมนะครับ บูตเข้ามาแล้วแล้วเราก็เข้าไปสู่หน้าตัวเกมเลย กดข้ามได้นะครับ กดตัว A ข้ามไปเลยรัวๆแล้วก็มาอยู่ในหน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้ เสียงในเกมดังมากนะครับ <laughs> เมื่อกี้นี้หูแทบแตกนะฮะ แล้วกดเข้าเกมปกติเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องรอมันโหลดเข้าไปในหน้าตัว เข้าไปในหน้าในเกมอีกทีหนึ่งนะฮะ ใช้เวลาสักครู่เลยนะครับ เสียงในเกมอาจจะยังมีปัญหาอยู่นะครับ แล้วก็กราฟิกก็ยังคงมีปัญหาอยู่นะฮะ แต่ว่าก็สามารถเล่นได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เพื่อนๆดูกราฟิกของต้นหญ้าก็ได้ครับ ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะฮะ ต้องได้รับการแก้ไขในส่วนต่อๆไปนะครับ ส่วนนี้ก็สามารถเล่นได้แล้ว ย้ำนะครับว่าต้องใช้ save ในการเล่นเท่านั้นนะฮะ ถ้าคุณไม่มี save แล้วคุณจะเล่นเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะฮะ อันนี้เราก็สามารถเลือกเซตของเราได้เลยนะฮะ เปลี่ยนเป็นเซตอะไรก็ได้นะฮะ ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการบูตเกม Monster Hunter XX Nintendo Switch Version นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้มีเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปตัวต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ